จบเจ้าไม่เล้าหรือเปิดคลิปจอยนิภาพรรณเมียหลวงในตำนานฝากถึงเมียน้อยฟาดเจ็บๆจุกๆเรื่องข่าวการนอกใจคงไม่มีคดีไหนที่เป็นตำนานเท่าคดีที่นางนิภาพรรณหรือจอยเมียหลวงบุกงานแต่งผัวกับเมียน้อยซึ่งหลังจากที่เรื่องดังก็มีคลินิกศัลยกรรมมาเสนอทำศัลยกรรมเมียหลวงให้ฟรีจนกลายเป็นคนสวยเช้งเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยทีเดียวในส่วนของเรื่องคดีศาลก็ตัดสินให้เมียน้อยชดใช้เมียหลวง 200,000 บาทพร้อมกับดอกเบี้ยโดยล่าสุดวันที่ 25 มิถุนายน 64 มีการโพสต์คลิปข้อความจากจอยฝากถึงเมียน้อยแสบๆคันๆว่าน้องคะถ้าอยากได้ผัวพี่เช็คเงินในบัญชีหรือยังคะเมื่อพูดจบจอยก็เอาสมุดบัญชี2เล่มที่อยู่ในมือตบดังเปาะเปาะหมายถึงว่าได้เงินเข้ากระเป๋ามาแบบฟรีๆซึ่งคลิปนี้มีคนดูมากกว่า2 ล้านนอกจากนี้ยังมีอีกคลิปซึ่งคุณจอยพูดว่าทุกคนคะผัวที่ดีต้องไม่ใช่ผัวของชาวบ้านนะคะรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นกล่าวจบก็ยิ้มแบบสวยๆแบบผู้ชนะขณะเดียวกันข่าวช่องวันรายงานว่านางนิภาพรรณเปิดเผยหลังจากที่ศาลตัดสินว่ารู้สึกพอใจกับคำตัดสินหลังจากนี้จะใช้ชีวิตตามปกติทำงานสวยๆดูแลลูกๆต่อไปส่วนการชำระเงินของคู่กรณีนั้นจะทำตามขั้นตอนกฎหมายเชื่อว่าคู่กรณีจะทำให้แต่ถ้ายังไม่ยอมเลิกยุ่งกับสามีของตนก็ต้องคิดอีกทีว่าจะทำยังไงต่อไป
น้องคะ ถ้าอยากได้ผัวพี่ เช็คเงินในบัญชีหรือยังคะ ทุกคนคะ ผัวที่ดีต้องไม่ใช่ผัวของชาวบ้านนะคะ รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ